นี่ค่ะ เดี๋ยวฉันเอาไปเปลี่ยนให้ใหม่ค่ะ
ไม่เป็นไร
ตัวเองคะโดนัทมาแล้วเหรอ
เอามานี่ นี่มีแต่ของโปรดส้มโมทั้งนั้นเลยนะ แต่ไม่รู้ว่าทำไมถึงมาช้าขนาดนี้อ่ะรถคว่ำหรือเปล่าไม่รู้
เฮ้ยจริงเหรอไหนดูสิ โชคดีที่โดนัทไม่เป็นอะไร โจ้นี่รู้ใจเขาที่สุดเลย <laughs> แต่พี่คะ ทำไมถึงมาช้าเอาป่านนี้อะคะ แบบนี้ไม่โอเคเลยนะคะ ฉันว่าฉันต้อง complain หน่อยละ
ขอโทษนะคะ อย่า complain เลยนะคะ คือพี่เข้าผิดซอยอะค่ะ ก็เลยมาช้า เข้าใจด้วยนะคะ
เข้าผิดซอย พูดง่ายดีนะ นี่ไปส่งอาหารจริงๆ หรือว่าไปอยู่กับผู้ชายคนอื่นกันแน่
นี่นาย
ทำไม พูดแค่นี้รับความจริงไม่ได้ นี่แนทโจ้จองร้านสุกี้ พี เอส ได้แล้วนะ กว่าจะจองได้เนี่ยโหแทบแย่เลย นี่ร้านนี้ดังมาก คนต่อแถวกันยาวเหยียดเลย ไปกินกันเลยไหม ไปไปกันเถอะ แนทเป็นไรอ่ะแนทไม่อยากกินเหรอ งั้นเราเปลี่ยนร้านนึงก็ได้นะ
พอได้แล้วโจ้
หมายความว่าไงอะแนท
ก็หมายความว่าเราเลิกกันเถอะ
แนทนี่ มันเกิดอะไรขึ้นอะ แล้วโจ้ทำอะไรผิดเหรอ
โจ้ไม่ได้ผิดอะไรหรอกนายผิดเองอะนายทนอยู่กับโจ้ต่อไปไม่ไหวแล้วอะนายมีคนอื่นแล้ว
นี่แนทจะมีคนอื่นได้ไงอะ แนทอยู่กับโจ้ตลอดเวลาแนทจะเอาเวลาไหนไปมีคนอื่น นี่แนท ตอบโจ้มาสิ ตอบมาสิ
ฟังนะนายทนอยู่กับโจ้ไม่ได้ละนายจะไปแต่งงานกับผู้ชายที่ครอบครัวหาให้ เขาเป็นคนที่เพียบพร้อมทุกอย่างนายจะมีครอบครัวที่อบอุ่น เข้าใจไหม
แล้วที่ผ่านมาเนี่ย แนทหลอกโจ้มาตลอดเลยเหรอ หลอกให้โจ้รักมาตลอดเลยเหรอ แนทมาหลอกโจ้ทำไมอ่ะมาหลอกโจ้ทำไม
เลิกบ้าได้ละ ฟังนะ ฉันรักเขา ฉันหลอกนายมาตลอด นายมันโง่เองที่มาเชื่อฉันอะ
ไม่ไปได้ไหมอ่ะ ถ้าไม่มีแนท โจ้อยู่ไม่ได้นะ ไม่ไปนะ ไม่ไป แนท แนท
มองหน้าทำไม
ก็อยากมองอ่ะมีปัญหาอะไรปะ
พูดงี้ก็สวยดิ
ก็มาดิ
โอ๊ยหยุด ค่าอาหารเท่าไหร่คะ
สองร้อยห้าสิบค่ะ
เอาไปแล้วก็ไม่ต้องทอน
ขอบคุณ
เดี๋ยว อย่าเพิ่งไป เนี่ยเหรอที่บอกว่าเลิกกับฉันแล้วจะไปแต่งงานกับครอบครัวเศรษฐีที่พ่อแม่หาให้อ่ะแล้วก็จะมีครอบครัวที่อบอุ่นแต่นี่อะไรกัน ทำไมถึงมาเป็นไรเดอร์ส่งอาหารกระจอกกระจอกแบบนี้ล่ะฮะ
นี่แฟนเก่าพี่โจ้เหรอคะ
เผือก
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิแนท
เฮ้ย
แนท
พี่โจ้ฉันรู้นะว่าพี่คิดจะทำอะไรอะ
ไหนบอกว่าจะไปคบกับไอ้เศรษฐีนั่นนะแต่ทำไม ยังมาเป็นคนส่งอาหารเหมือนเดิม นี่เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตแนทเนี่ย
เฮ้ย ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยโจรขโมยโทรศัพท์ค่ะช่วยด้วย
เฮ้ย เฮ้ยหยุดนุ้ย
ไม่ใช่เรื่องของแกอย่ามายุ่ง
เอาโทรศัพท์คืนมา
ก็บอกว่าไม่ใช่เรื่องของแกไง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ไอ้แกเฮ้ย ฝากไว้ก่อนเถอะ
นี่โทรศัพท์คุณครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบใจนะแต่วันหลังไม่ต้อง
ทำไมคุณถึง ยังเก็บกำไรคู่ของเราไว้อยู่อะไหนจะ รูปคู่ในมือถืออีกอะ
แล้วนายยุ่งอะไรด้วยอ่ะ เลิกยุ่งกับฉันสักทีเถอะ นี่นายจะทำอะไรเนี่ย
ไหนล่ะที่บอกว่าจะไปแต่งงานแล้วไหนล่ะแหวนแต่งงานของคุณนะฮะ
แหวนมัน แล้วนายจะมาถามทำไมเนี่ย ฉันไม่มีอะไรจะคุยกับนายละ
เดี๋ยวแต่ฉันมี เธอลองโทรหาคนที่เธอมาส่งออเดอร์ให้สิ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้าฉันมาถึงแล้วนะคะ
มาช้าขนาดนี้ผมว่าผมคงต้อง complain แล้วมั้งครับ
นายพาฉันกลับมานั่งที่นี่ทำไมอีกอะ
ก็เพราะว่า ฉันชอบที่นี่ไงล่ะ สรุปจะเล่าให้ฉันฟังได้หรือยังว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมเธอ ถึงยังเป็นไรเดอร์อยู่
คือว่า
เล่าให้ฉันฟังเถอะนะ
อันที่จริงฉันไม่ได้จะไปแต่งงานหรอก ฉันโกหกนายอะ
หมายความว่าไงอะ
คุณโฟกเรียกฉันมามีอะไรหรือเปล่าคะ
นั่งก่อนดิ
เลิกกับโจ้ที่เป็นหุ้นส่วนฉันซะ
ทำไมล่ะคะ แต่ฉันกับโจ้เรารักกันนะคะ แล้วความสัมพันธ์ของเรามันก็ดีด้วยนะคะ
เธอก็รู้นี่ถ้าโจ้ก้าวเข้ามาในวงการธุรกิจเนี่ย มันก็ต้องมีหน้ามีตาทางสังคม และไหนจะเรื่องภาพลักษณ์ที่จะต้องดูดีอีก ดูชีวิตเธอตอนนี้สิ เธอจะให้โจ้เป็นขี้ปากสังคมหรือไง โลกใบนี้มันก็เป็นแบบนี้แหละ รักอย่างเดียวมันไม่พอหรอก ถ้าเธอรักโจ้จริงเนี่ย เธอควรจะรู้นะ ว่าเธอต้องทำยังไง ออกไปได้แล้ว
แล้วทำไมต้องโกหกกันด้วย เรื่องแค่นี้เอง
เรื่องแค่นี้เองเหรอ นายพูดออกมาว่าเรื่องแค่นี้ มันไม่มีแฟนคนไหนหรอกนะ ที่อยากจะให้แฟนตัวเองกลายเป็นขี้ปากสังคมอะฉันเองก็อยากให้นายมีชีวิตที่ดี
แล้วไหนเคยสัญญากันว่าจะร่วมทุกข์ร่วมสุขกันไงล่ะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็จะอยู่เคียงข้างกันไม่ใช่เหรอ
ฉันไม่อยากเป็นตัวถ่วงในชีวิตนายไง ฉันอยากให้นายมีอนาคตที่สดใส ชีวิตนายเองอะดีกว่าฉันมาก ทั้งครอบครัว ชื่อเสียง เงินทอง วงตระกูล แต่ช่างมันเถอะ พูดไปตอนนี้ก็ไม่มีประโยชน์ละ ฉันว่าฉันกลับไปรับออเดอร์ไปส่งอาหารดีกว่า นายเองก็รีบกลับไปหาแฟนนายเถอะ ฉันว่าคนนั้นเขาก็เหมาะกับนายนะ
แต่จริงๆแล้วเขาไม่ใช่
พี่โจ้ฉันหาตั้งนานอยู่นี่นี่เอง แล้วทำไมมาอยู่กับยายไรเดอร์นี่ล่ะ
นี่แกออกมาข้างนอกทำไมอ่ะ เดี๋ยวก็ไม่สบายอีกหรอก นี่ไม่สบายอยู่
โอ้ยฉันหายแล้วนะพี่ เชื่อใจฉันเถอะ
ถ้าไม่มีเรื่องอะไรแล้ว ฉันขอตัวก่อนนะ
นี่เดี๋ยวก่อนสิ เรายังมีเรื่องต้องเคลียร์กันนะ
เรื่องอะไรอ่ะ อ๋อ ถ้าเป็นเรื่องที่ฉันเคยคบกับแฟนเธออ่ะ มันจบไปตั้งนานแล้วแหละ ไม่มีอะไรละ เธอไม่ต้องกังวลนะ ต่อไปเนี้ย ฉันจะไม่มาให้เจอละ
เดี๋ยวก่อน อ่ะ นี่ ฉันคืนให้
นี่มันหมายความว่าไงอ่ะ
ก็เนี่ยส้มโม น้องสาวฉันเอง ส้มโมเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศ แล้วก็ไม่ค่อยสบาย แม่เลยส่งให้มาอยู่กับฉัน ฉันจะได้ดูแลส้มโมไง
พี่โจเขารอพี่มาตลอดเลยนะคะ มีใครผ่านเข้ามาในชีวิตอะเขาก็ไม่เคยสนใจเลย เขารอแต่พี่คนเดียวอะค่ะ
ฉันรักเธอจริงๆนะแนท รักเธอมาตลอด ไม่เคยเปลี่ยน ฉันยังรอเธออยู่ตรงนี้เสมอ ไม่ไปไหน ยังรออยู่ที่เดิม แล้วก็ไม่เคยคิดจะเปลี่ยนใจด้วย
แล้วธุรกิจของนายล่ะ สังคมของนายอีก มันจะทำให้ภาพลักษณ์ของนายดูน่าเชื่อถือลดลงหรือเปล่า
แล้วทำไมไม่พิสูจน์ล่ะคะ ว่าพี่สองคนน่ะรักกันได้ ก็ช่วยประคับประคองจับมือกันไปฝ่าฟันอุปสรรค มีอะไรก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน support กัน เดี๋ยวสังคมก็เห็นเองล่ะค่ะ ฉันว่าฉันไปดีกว่า อยู่ตรงนี้แล้วเหมือนเป็นกอขอคอยังไงก็ไม่รู้ ฉันไปก่อนนะ
แนท เธอพร้อมที่จะเดินไปกับฉันไหม แต่ถ้าไม่พร้อมเนี่ย ก็ไม่เป็นไรนะ
จับมือเดินไปด้วยกันนะโจ้